ปรับเปลือกตาการหลับตา อย่าฟังผ่านนะลูกนะสำคัญนะจะได้ไม่ช้านะ ต้องหลับตาให้เป็นซะก่อน ให้เกิดความคุ้นเคย แล้วก็ผ่อนคลาย จนกระทั่งเรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายจริงๆแล้วก็ขยับท่านั่งปรับท่านั่งให้ถูกส่วน พอถูกส่วนแล้วเราถึงรวมใจ หยุดไปตรงกลางคือแตะเบาๆ ทุกครั้งที่เราเริ่มนั่งหลับตา ให้เริ่มต้นจากจุดที่เราทำได้ง่ายก่อน ที่รู้สึกว่าสบายแล้วก็ผ่อนคลาย เพราะลูกทุกคนยังมีภารกิจหยาบ ต้องทำมาหากินทำมาค้าขาย ทางโลกอยู่นะมันจะมีเรื่องหยาบๆมาทำให้จิตใจเรา หยาบตามไปด้วยเนี่ย ต้องจำตรงนี้แล้วก็ไปทำไปฝึก สมมติเรานึกภาพไม่ออก ก็เอาตรงเนี้ยที่ง่าย หรือผ่อนคลายเป็น ปรับท่านั่งเป็น แล้วก็วางใจเป็นหยุดใจเป็น ตรงกลาง ต้องง่ายๆนะจ๊ะ เราก็จะนึกถึงดวงใสๆหรือองค์พระที่เราคุ้นเคย หรือไม่กับพระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายที่ศูนย์กลางกาย ง่ายๆไม่สับสนเจ้าว่าจะเอาอะไรดีเนี่ย อะไรง่าย ที่สุดณตอนเริ่มต้นเอาตรงนั้นไปก่อน หรือบางท่านก็รู้สึกว่าหลับตาแล้วตัวหายแวบ แต่เราก็ยัง ไม่เห็นอะไรก็นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับเรา เฉพาะตัวของเรานะจ๊ะ หรือบางคนจะเริ่มด้วยการนึกถึงบุญก่อน นึกถึงความดีที่เราได้ทำ เพื่อให้ใจมันชุ่มชุ่ม บุญที่นึกถึงก็นึกถึง ภาพบุญที่ เราปิติที่สุดก่อน นึกได้ง่ายก่อน เพื่อสร้างความชุ่มใจ ชื่นใจ จะได้ขจัดความฟุ้ง ขจัดนิวรณ์ทั้งห้าความฟุ้ง คิดไปในเรื่องราวต่างๆ ที่จะนำมาซึ่งความยินดียินร้ายเนี่ย อย่างนี้ก่อนก็ได้ แปลว่าทุกอย่างให้เริ่มต้นจากจุดที่เราทำได้ง่ายๆก่อน พอรู้สึกสบายมีความพร้อมแล้ว จึงค่อยๆวางใจแตะ นึกถึงบริกรรมนิมิตหรือภาพที่เราคุ้นเคย จากที่ ชัดน้อยไปหาชัดมาก ซึ่งแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน แล้วก็เริ่มอย่างนี้ ไปก่อนอีกเช่นเดียวกัน ต้องจำนะลูกนะมันจะได้เร็ว แล้วก็ไปฝึกทำซ้ำๆ ฝึกไปเรื่อยๆ ส่วนผู้ที่หยุดใจได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ตรึกนึกถึงดวงใสได้ หรือเข้าถึงดวงธรรม หรือตรึกองค์พระได้เป็นกุศลนิมิตหรือบริกรรมนิมิต ได้แล้วก็นึกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งนำไปสู่สิ่งที่มีอยู่จริงภายใน